ก็เลยไปเห็นหลายๆอย่างแต่ว่ามันเป็นกำลัง ความศักดิ์สิทธิ์มีไหมมีครูนะมีแต่จะไปยกเปรียบเทียบอย่างนั้นไม่ได้ แต่หลวงพ่อเนี่ยก็อ่ะลงหมดที่ปาฐะ คำหนึ่งที่พ่อแก่เขาบอกเอ้ย สักองค์เดียวก็พอไม่ได้เราก็วัยรุ่นนี่สักมากเดี๋ยวหาเมียไม่ได้นะโอ้ใครจะไปเชื่อแหมวัยรุ่นสิบเก้ายี่สิบให้มันลองทนาว่าไม่มี สักไปไปไปมาก็เลยไม่มีทุกวันเนี่ย หาไม่ได้เลย <laughs> ถ้าหาได้ก็คงเป็นข่าวไปแล้วเนาะ เนี่ยสักมาเลยมันก็เรื่องแปลกเราไม่อยากจะว่าเป็นอุปทานนะ คนอื่นมีได้เรา เที่ยวอะไรที่เที่ยวได้แต่จะอยู่เรื่องเดียวที่ไม่เที่ยวก็คือเรื่องผู้หญิงไม่เอา ไปดูหนังฟังเพลงดูได้แต่จะไปหลับไปนอนไม่เอาเลย กลัวของเสื่อมเพราะมันอยู่ในดงสมัยนั้นเราอยู่ในดงวังนะ มันก็ไปไม่กล้า เออมันก็ทำให้รักษากลัวของเสื่อมนี่ไอ้ตัวนี้เห็นไหมได้ผลไหม รอยสักบางทีเรามีครูเราก็กลัวเสื่อมกลัวเสียของนี่โบราณโบราณเขาได้สักมนต์กันไว้ แล้วให้ลูกศิษย์รักษาสิ่งที่เป็นสักเพราะอะไรเปล่าถามว่าแกห้ามอะไรบ้างเอ้ย ของข้านั้นไม่ห้ามละห้ามอยู่อย่างเดียวยาเด็ดขาดช่วยไม่ทันอะไรนะ อาหารและยา อะไรที่มันมีกระโหลกไฟเองอย่าไปกินนะ เออข้าช่วยไม่ได้นอนกินมันก็ไปเถอะเออไปกินก็อดเอออย่างนี้สักได้เอา <laughs> นั่นแหละเป็นที่มาโยมเออ คือความเคารพความนับถือมันต้องเกิดจากความศรัทธา ไม่ว่าจะมีของอะไรกันแล้วแต่เราจะสักกับใครในศักดิ์สิทธิ์หมดถ้าเราถือครู เพราะมันไม่มีผลอะไรนะ ถ้าเราศรัทธาก็ดีแล้วก็ศรัทธาไปเถอะจะเป็นอะไรเขาก็เป็นอุบายเช่นกวางเหลียวหลังก็ดีนะ กวางเหลียวหลังนั่นดูพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมอ่ะพระเจ้าเสด็จมากวางหันเหลียวหลังเลยนะเพราะเห็นฉับพนรังสีแสงสว่าง เออเขาก็จะมีอุบายบางคนก็สักจิ้งจกหนุมานมาอยู่ที่ศาสตร์แต่ความศักดิ์สิทธิ์ใดๆสักหรือไม่สัก ก็อยู่ที่จิตเราศรัทธาอย่างเดียวแม้แต่มาครั้งนี้ถ้าศรัทธาเชื่อถือ มันมีผลกับเราคำว่าศรัทธาเขาเรียกปฏิบัติแล้วได้ผล สิ่งใดถ้าปฏิบัติแล้วไม่ได้ผลสิ่งนั้นที่เราเชื่อตามกันมามันจะเป็นโทษ นะถามว่าถ้าศาสนาพระรัตนตรัยไม่มี ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ธรรมของพระเจ้าไม่เป็นอัศจรรย์ ถามตัวหลวงพ่อจะอยู่มานานขนาดนี้ไหมสามสิบกว่าปี แสดงต้องมีอะไรสักอย่างแต่บอกใครได้ไหม